วันนี้เกียวจะมาทอดใบกระท่อมซึ่งตอนนี้ก็เมาแล้วนะคะเพิ่งแบบ
เออ
yes you know ทุกคนคือมันอร่อยมันฟินมัน
มองบนมองบนเธอเตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
ทุกคน เตรียมตัวเตรียมตัว
Smile Today.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่อง
อปจิโท
ไปกันไม่ใช่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผิดช่องละวันนี้นะคะก็อยู่กับช่อง
เอาแรงอีกแรงอีกแรง
Smile Today นะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมากินใบกัญชาใจนะคะ ใบ
โอ้ขอท่าด้วยท่าท่า
เราจะมากินใบมะนาวส้มโอฟักเฟแตงโมชัยโยหัวหิ้วนะคะ ไม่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 ทุกคนคือวันนี้เอาสาระเลยนะคะ คือว่า
ขอแบบท่าแบบเท่ๆหน่อย
คือว่าวันนี้นะ
เท่ๆนะ
เกลก็จะมาทอดใบใบกระท่อมนะคะ ทุกคน
<laughs>
คือว่าเราได้ปลูกมาประมาณ
เอ่อ
สอง ร้อยเก้าสิบเก้าปี
ติ๊ก
สิบสามเดือน
ตอก ติ๊กตอก
อีกสามสิบสองวัน
ชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมง
หนึ่งร้อยสิบแปดสิบเก้าชั่วโมงอ่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยนาทีหนึ่งแสนสาหัส แล้วก็เก้าจุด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 ทศนิยมวินาทีนะคะ
เท่ากับ
ไม่รู้ละ วันนี้เกียวจะมาทอดใบกระท่อมนะคะทุกคน
โย เย่ตบมือ
ก็วันนี้นะ คือเราได้ไปขอใบกระท่อมจากผู้ใหญ่มานะคะ ประมาณหลายใบอยู่นะคะ วันนี้เดี๋ยวแบบตอนนี้ว่ามันถูกกฎหมายแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่แต่มันเออมันถูกแล้วก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราแบบจะมาลองกินนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะคะ ได้ยินเขาพูดว่ามันจะทำให้เมาคือตอนนี้ก็เมาแล้วนะคะพูดแบบ
เออ
Oh no my god speak English yes you know กระทะ no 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 นี่นะคะทุกคนเราจะมาทอดใบกระท่อมกันนะคะ เราจะมาทอดกินกันสามคนนะคะ ก็ซึ่งวันนี้ก็นั่นแหละนะคะ เราจะมาทอดกัน นี่ใบกระท่อมอร่อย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 
ตอนนี้เมาแล้วเมาแล้วเอ่อกลับมาหรือยังสติกลับมาหรือยัง
โอ้
เออกลับมาแล้ว
แป๊บนึงต้นไม้ยังหมุนอยู่เลย
ต้นไม้หมุนเหรอโอเคโอเคได้ยังอ่ะ
เออ ยังยัง
เฮ้ยระวังตกนะเอาดีๆ
อ่ะดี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 
เอาดีๆมา
มันหมุนจริงๆมันมัน
ยืนยืน ยืนยืนฟิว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 
อยู่ไหนอ่ะบ้าตายได้จ่อ
เออ
เออแล้วที่ตามก่อนเนี่ยจ่อว่าเหมือ ลืมเอาไฟแช็กมา
แกวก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  จุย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 
มาทุกคนตอนนี้เราก็ได้ก่อไฟเสร็จแล้วนะคะซึ่งตอนนี้
ไหนไฟไฟไฟขอดูไฟหน่อย
นี่ค่ะ
ไฟอันนี้เหรอไฟ
ใช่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 
อ๋อตัวนี้
ซึ่งตอนนี้นะคะกระทะ
เอ๊ะ
ร้อนแล้วนะคะทุกคนตอนนี้กระทะร้อนแล้วเราเราเราก็ได้เทน้ำมันเสร็จแล้วนะนี่ดูดูดู มาเดี๋ยวเราจะมาทอดกันเลย
ทำไม ทำไมน้ำมันน้อยจังคะ
เราต้องใช้อย่างประหยัดไงคะ
อ๋อ
นี่นะทุกคนเราจะทอดกันแล้วนะคะ
อ่าต้องอยู่ไกลๆนะเดี๋ยวมันก็
Oh
ไปไหน
no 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 โอ้ โอ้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 ตกใจหมดเลยตกใจหมดเลยไปไปไปกลับไปดูกลับไปดู
อ่าเดี๋ยวมันไหม้นะเร็วๆ
โอ้ no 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 no
โจ อ่ะโจอี
พี่เด ฝนตกแล้ว
เก็บสิ
ไม่ได้เอาไฟแช็กมานะทุกคนเดี๋ยวเราจะกลับไปทอดที่บ้านพี่กบ บ้านใหม่ของพี่กบดีกว่านะคะตอนนี้คือเหนื่อยมากเราจะกลับไปทอดที่บ้านพี่กบเราลืมเอาไฟแช็กมานะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
เราเอาชีวิตรอดแบบ นั้นไม่เป็นน่ะเราต้องให้คนสอนก่อนอ่ะนะเดี๋ยวเรากลับไปทำที่บ้านพี่กบดีกว่าแล้วก็เราจะกลับไปกินแบบยั่วๆจ้าใบกระท่อมยั่วๆจ้าไปกันเลยจ้า
กลับมาค่ะ
คุณผู้หญิง เมื่อกี้เราได้กลับไปเอาไฟแช็กใช่ไหม
คือเรามานี่เราลืมเอาไฟแช็กมา พอเราจะกลับไปที่บ้าน เราก็ลืมกุญแจไว้ที่นี่
เราลืม
เราก็เลยกลับไปเอาไฟแช็ก
ไฟแช็กแล้วก็กลับมาที่นี่โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทอดที่นี่กันเลยนะคะ
มาทำเออโอเค
เฮ้ อยู่นี่ อยู่นี่
จะกระโดดน้ำเหรออย่านะอย่านะ อย่านะพี่เด อย่านะอย่าอย่าลุกออกมาสิกระโดดลงไปเลยไปเดี๋ยวเรามาทอดกินกลางกงเกงกิงกงสำลิงกิงกองสละนองกองแกงเฮ้เฮ้เฮ้กันเลยนะคะนี่เดี๋ยวพี่แพลวเขากำลังจะก่อไฟนะคะเจ้าแม่ไฟลุกแรงเดี๋ยวเกียวจะเป็นคนถอดนะคะ
ทอด
ถอดเป็นอีสานไงถอดถอดอ่าเดี๋ยวจุดไฟเสร็จก่อนนะคะไปทุกคน
แงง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 
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็พี่แพรวเขาก็ได้ล้างใบกระท่อมอยู่ นะคะเดี๋ยวเกียวจะ
กินไปยัง
เดี๋ยวจะแสบคอนี่ค่ะอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทอดใบกระท่อมนะคะ
โอเคค่ะ
จะทอดสักประมาณสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบใบนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะ ตากล้องนี่คือแบบตากล้องรู้ไหมทุกคนอยู่หลังกล้องทำยังไง
อะไรเหรอ
เกียวนี่มันอี พุทโธธัมโมสังโฆ คีแวร์อย่างที่เดียวเราจะต่อ
เนี่ยไฟมันจะนี้อยู่แล้ว
มานี่นานแล้วไฟอันนั้นแล้ว
เร็วเร็วเร็ว
มาเดี๋ยวอันนี้เรามาใส่เครื่องปรุงกันเลยไม่ใช่อันนี้สิแป้งเราอันนี้
เร็วๆสิทำอะไรช้าช้า
นี่นะคะทุกคนนี่
ยังยังไม่ได้
ยังยังไม่ได้กินนะ นี่แล้วก็ผสมอันนี้เป็นผงอะไรนะแป้งทอดกรอบนะมาเดี๋ยวเราไปทอดกันเลยพี่บาตั้งกระทะไป ว้าว อย่าหาทำ
ไม่ทราบว่าคุณทำอะไรคะ
เออเอาดินสอไว้ข้างหูค่ะ
ทำไมต้องไว้แบบนี้
แบบพอค่ะที่ทอดปุ๊บ
มัน
อ่ะอ่ะ พี่แพรวรอแล้ว เออทีนี้บอกได้ดัดใจเลยนี่จีนี่เออจี
แม่มันมันไม่มันไม่ทอด
อีจี นี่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 
มา มาเตรียมตัว
เอาแล้วนะทุกคน
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว อ้า
แอะ อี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 
อุ้ยมันสวยจังเลยอ่ะ
อีทุกคนมันงามแบบต้องหรือว่าไฟไม่ร้อนวะ
โอ้ไฟร้อนค่ะ
ไฟร้อนแบบนี้พอแล้วยังยังยัง
อีมันไหม้แล้วนะ อี มันน่ากินมากเลยอ่ะพี่ไปเอาใบต่อไป
ยัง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 ไม่ยังไม่ไหม้
เดี๋ยวเอาเอาเอาทีละใบ
เย่
อีมันจะเป็นยังไงเนี่ย
เออเนี่ยเนี่ยพลิกเหรอ
อาจจะกะก้อยไอ้ไอ้ไอ้
เออเจ๊เจ๊เจ๊ อันนี้เขาเรียกว่าใบอะไรคะ
ใบกระเทย
ใบรัง อีอีอีจอดี
ว้าว
ไม่ปกติเราเล่นแต่ได้บุญแห่
ติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอก อัวเนาะอัวลีอัวลี
No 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 no
อัวลี อัวลีมาเบกลีอัวลีอะไรวิลบ้า อัวลี
เออเนี่ย
No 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 อ่าเอาใบต่อไปใบต่อไป
อู้ ใครร้อนใครร้อนคะ
โอ
อุ้ย้
เว้ยสวยมากเลยพี่เดถ่ายใกล้ๆสิถ่ายใกล้ๆอืม
เว้ย
เออบาลีเนาะเกี่ยวพลิก
บาลีบาลีพลิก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 อันนี้เราก็จะโชว์ให้ดูแบบนี้นะ
มันไม่ใช่ใบไม้เล่นๆนะทุกคน
ยัง มันพลิกไม่ได้ว่ะ
โอ้ถ้ามีซีฟู้ดนี่น่าจะดีนะ
เออมันตุ้บกรอบแล้วเอ๋
มันกรอบมันต้องให้เย็นก่อน
ทุกคนเราไม่รู้นะว่าทอดยังไงคืออันนี้ทอดมั่วซั่วตัวนะ
เออข้ามไม่เคยข้ามไม่เคย ข้ามไม่เคย เออเจ๊
แทดีแดดีแด
แทดีแดดแทดีแดดแดดแทดีแดดแทดีแดดแดด
เราเจอหนึ่งสองสาม
ฟิว
หนึ่งสองสาม
พลิกหนึ่งสองสามพลิกหนึ่งสองสามพลิก
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามมันได้จริงๆว่ะทุกคนหนึ่งสองสามนี่มันจริงๆพี่เดหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามมันกรอบใบนี้กรอบจริงๆหนึ่งสองสาม
แข็งโป๊ะ
หนึ่งสองสาม
ใบนี้ไม่กรอบเหรอใบนี้ก็กรอบนะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอาห้าห้าใบพอแล้วเนาะ
ห้าใบพอแล้ว
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว
นี่ใบนี้กรอบเลยจริงๆหนึ่งสองสาม
สี่ห้าหกสี่ห้าหกด้วยสิ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาถึงหนึ่งเลยนะสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่
ไม่พอดี
สี่ห้าสี่หก
เออ
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม
มูดเกลบาโซโทราโก
สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด
อ่ะบ้านลีน้องจิระเบนเนี่ย
สี่
เอออ่ะบ้านลีเดี๋ยวมันไม่ไม่น่ากิน
อ่ะพี่เด
เอามืออย่าพ่อแหละหลุนด้วยเย่เย่เย่
อ่ะพี่เลยเลยพี่เลยเลย
พลิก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 เออ
หนึ่งสองสาม
เออเออ
จะมาเตอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เดเลยเลย
เออจื้อหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ก็กะเลียบ้ากะเลียบ้านี่ละ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามไม่มีอะไรจะกินแล้วทุกคนหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
ฟิว ฟิว
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
ฟิว
สามสี่สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สี่สี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสี่ห้าเอ็ดห้าสองพอแล้วก็ใบนี้
โอ้น่ากินจังรสชาติน่าจะอร่อยนะอันนี้คือถ้าทำเป็นขนมทอดคือได้เลยนะแผ่นละกี่บาทนะ
เก้าสิบเก้าบาท
อีทำไมแพงจัง
อ้าวต้องย่างแน่หนึ่งสองสาม
นี่มือกล้องสี่ห้าเออเอออาอาร์ตี้ได้ใครมาเฮ้ยเร็วเร็ว
อึบอึบ
อึบอึบเออ
อึบอึบจึ๊บจึ๊บ
แน่
จึ๊บ
เอออยากพูดว่า
ทำไมมันพัว
ใจเย็นๆแล้ว นี่มันกับโพระอีมานี้กับโพระอีโซว่าเราปูตอตอได้ไกลดู ทุกคนน้ำมันเข้า
เกียวใบไม้เหี่ยว
ใบไม้เหมือนคนละตอนนี้
ใบไม้เหี่ยว
เผื่อถ้าแบบเราได้กินเราอาจจะสดชื่นขึ้นก็ได้นะ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่แบบยังไงนะเอาใหม่ดิ
แบบเหมือนจะสดชื่นแต่ก็ เออ เออเออ เออเออ
เกียวจุ๊บใบไม้หน่อยจุ๊บจุ๊บ หันโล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 เออ ใบไม้ตบหน้าใบไม้ตบหน้าหนึ่งสองสาม
อ๋อโอ้ไม่นะ
อีกทีหนึ่งอีกอีกทีหนึ่งใบไม้ตบหน้าหนึ่งสองสาม ใบไม้ตบหน้าใบไม้ตบหน้าหนึ่งสองสาม ลมปลิวมาหนึ่งสองสาม
พี่เดย์เอาไว้เลย
เล่นเหมือนเด็กเลยอะ
ใช่ควายก็ไม่รู้พี่เบลพี่เบลเอาเกลือมาโรยก็ได้นะเกลืออยู่นู่น
เกลือเกลือจนเกลือโรย
เกลือเกลือเกลือโรย
ใช่ไหม
ใช่เหรอ
แชะ
อร่อย แทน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 
อร่อย
อี อี
เออเออจ้าเลยจ้าเลยเออแล้วก็แล้วก็
อี ฮอลเลอ อ่ะเจ๊เฮ้ยอักโลเต้เลยอะ
อ้ามันจะตก แล้ว ทำไมทุกคนต้องกลิ้นเกลียวด้วยอ่ะทำอะไรผิดอ่ะพอละกันอันนี้
อืมพอละอันนี้บักลาปีเดียวเด้อ
อันนี้เราต้องแบบ
เอ๊ะจะจะ
ชัดๆอ่าอ่า
อืม
อ่าอ่า
อ่าโอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็เราก็ได้ทอดใบกระท่อมเสร็จแล้วนะอร่อยมากเอ้ยไม่ใช่อร่อยมากสิน่ากินมากเลยนะทุกคนดูสิกับบรรยากาศโอ้โห นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายอันนี้ริมแม่น้ำเมยนะคะนี่ทุกคน
อ่าเดี๋ยวก่อนพูดก่อนพูดก่อนพูดก่อน พูดอะไรก่อนก่อนกินอ่ะ
นี่นะทุกคนอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะมา
อ่ะ มีกี่ใบมีกี่ใบ
มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันเลยนะคะทุกคนเกียวขอกินใบนี้แล้วกันมันเล็กดี
เกียวต้องกินใบใหญ่สุดสิเกียว อ่า ใบนี้แหละกินให้หมด <laughs> มาไหน
เฮ้ย มามาดูพี่แพลวกินก่อน
ขอ มา
มันเป็นยังไงบ้างนะ
อ่ะ อือหือ
มาโอนน้ำมัน
มาโอนนะมา นี่นะเกียว
เอาอีกรอบ
อร่อยอร่อย
ขอดูตาหน่อยสิตา มาเหลือเกลียวแล้ว
อร่อยจังเลยอ่ะ
เหลือเกลียวแล้ว เหลือเกลียวแล้ว
อย่าเข้าเบื่อเนี่ย
มัน
ไอเอ๊ะก็มา อะไรอะไรอ่ะ
ทำไมมันขมจังเลย
มันเป็นยังไงเดี๋ยวเกียวจะลองชิมนะ
มา อืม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 
มันอมน้ำมันไหม มันขมมากเลยอ่ะมัน
อ่ะรส
มันเค็มด้วยอ่ะ มันเค็มเพราะเกลือ
ตาเกม โอ้โหรสชาติเป็นไงคะรสชาติเป็นไงบ้างคะ ขอจากความรู้สึกค่ะ
ยัง
เอออีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่ง
ยัง ยัง
ขออีกคำหนึ่ง
มันขมมาก
หนึ่งสองสาม เอาแบบดูๆขอเยอะ
ทำไมตาเป็นอย่างนั้นอ่ะ ทำไมตาเป็นอย่างนั้นอ่ะ
เหมือนสาหร่ายเลยอ่ะใช่ไหม
อร่อยเนาะ
คุณนั่งด้วย คุณนั่งด้วย
คือให้หมดคือให้หมดก็ก็ก็แล้วก็งูของครับ
อ่า
คงกลืนคือคงกลืนคือ
รสชาติเป็นไงบ้างคะ
เดี๋ยวเขากลัวกินเหรอ
เกียวเป็นไร เกียว เกียวเป็นไร เอ๊ะ เกียวเป็นไร เดี๋ยวตกน้ำ เป็นไรเหรอ เกียวเป็นไรอ่ะ เกียวเป็นไร
โอ้โหพี่แบงตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลยอ่ะโอ้โห โอ้ไม่นะ อันนี้ทำไมมันใหญ่จังเลยอ่ะ โอ้โห ทุกคนคือมันอร่อยมันฟินมัน <laughs>
มองบน มองบน มองบน
ไม่ไม่กินหมดแล้ว
เดี๋ยวเราให้พี่เดย์ลองชิมบ้างดีกว่านะคะ
จะดีเหรอ
ไม่ดีหรอก
จะดีเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
กินได้จริงๆเหรอพี่เป็นคนดีนะ
อืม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  คนดีคนดีทุกคนเมื่อกี้ ตั้งแต่เมื่อกี้ละ
เอ่อ เกียวให้กินอันไหนดี
อันที่มันใหญ่ๆเลย
อันใหญ่ๆเหรออันนี้เหรอ
อืม อืม
มา มาดูใกล้ๆสิ
กินให้หมดนะ
มาดูใกล้ๆสิ โอ้ แค่นี้เอง จิบจิบใบไม้เปล่าๆ
เย่
แค่ใบไม้อะเนาะ
ใบไม้เปล่า
มันขมมากเลย
<laughs> แค่ใบไม้อะเนาะ ดูนะดูนะดูปักนะชะนะคะ
ๆอืมอืมดูดูละอืมอืม อื
อืม
ม อืมอร่อยดูตาดูตาดูตา
มันขม
คือแบบอร่อยมากค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่
อืม
ไม่ใช่ไม่จริงๆอันเนี้ยไม่
ไม่คือเราทำผิดวิธีหรือว่ามันมันขมแบบนี้อยู่แล้วอะมันขมด้วย
เราเราน่าเราน่าจะทอดอันนี้
ไหน อ๋อ มันขมเพราะมันไม่
เกียว เออเออเกียวกินแผ่นเมื่อกี้มันอร่อยมาก
ใช่
เหรอ
อืม พี่เดย์จะกินแผ่นนี้ให้หมดนะ
อืม
กินกินจริงอ่ะใช่กลืนด้วยนะ <laughs> กลืน
อ่ะ เลยนิดเดียว อ๋ออ๋อ
อะไรตั้งสติ ทำไมหัวใหญ่จัง
โอ้โหทำไมพี่เดชผมเส้นผมนี่หืมมาเริ่มเพิ่มเทิมเลยหู
อืมเกียวอยู่ไหน
พี่เดชอยู่ไหนอะ
เว้ย เว้ย ช่วยด้วย
อีไปกันได้ไปกันได้ ไม่นะลูกรักฉันอืม
เกลือกับทรายผสมกัน โอ้ทำไมใบใหญ่จัง
อันนี้ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม บ้าบ้าพี่ใบที่ห้า สี่ป่ะ
ปือฉันหน่อยเธอตัวใหญ่มากเลยปือปือฉันหน่อยเธอเธอตัวใหญ่มากเลยปือฉันหน่อยปือฉันหน่อย
อ๋อสี่สี่สี่ ใบที่ ใบที่สี่แล้ว ใบใบ ใบใบต่อไปใบที่ห้า
ปือเดี๋ยวเราจะให้เกลปือแล้วนะ
ไป มาขึ้นมาอาจารย์ดีๆนะขึ้นดีๆ
ทำไมตัวใหญ่แล้ว
พี่เดย์อยู่ไหนอะ
ปือไม่ได้ อยู่นี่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 
อ๋อ
อยู่นี่อ่ะ
อยู่นี่ อยู่นี่
มีอะไร
ใบกระท่อมมันอันนี้หมดแล้วทุกคนใครจะซื้อต่อเกลขายให้ใบละยี่สิบบาทติดต่อมา add ไลน์หนึ่งหนึ่งหกเก้าสี่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเคนะทุกคนคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ถ้าเพื่อนๆพี่น้องกันนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ช่อง Smile Today ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye